ชอน8 เดือนกินช้อนเป็นแล้วเหรอ นี่ให้ช้อนครั้งแรก เออ good boy ชอน อ้าวทิ้งเลยคราวนี้ เอามาตักใหม่กินตักกินเหมือนเมื่อกี้ชอนมือไม่เปื้อนด้วยนะ เออ good boy ไหนกินอะไรนะ อะไรโยเกิร์ตเหรอ
โยเกิร์ต
มามีทำโยเกิร์ตให้กิน ไหนช้อนตักมันเมื่อกี้หน่อยดิเมื่อกี้อัดไม่ทันเลยอ่ะ
เอาตักตรงนี้
ไหนเออไหนมามีสอนมามีสอน
นี่
มือจะได้ไม่เปื้อนช้อน
นี่
ให้จับช้อนก่อน Good boy ยำยำมีรสชาติไหมโยเกิร์ต
เปรี้ยว
โยเกิร์ตเปรี้ยวเหรอ
เฉยๆอืม
อ๋อ กับเบอร์รี่นี่เหรอ แล้วเบอร์รี่มันไม่มีเม็ดเหรอเนี่ย มีไหม ไม่รู้ <laughs> อ้าวชิบหาย ดูดีๆ ไม่ให้ชอนตักกินก่อน ให้ชอนใช้นี่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชอน hold on hold on hold on ชอน
ไม่เป็นไร
That's it, that's it, that's it. Okay. Good boy, good boy. เออ นั่นแหละ ตักเลยชอน เนี่ยชอน you have to scoop it up like this. ชอน look ฟึบยับ โอเค hold it, hold it, hold it. Yeah, okay, try it, try yourself. Yeah, try yourself. Okay. Yes, John. <laughs> กิน อ๋อ เมื่อกี้ตักเองอะกินถ้าดูไม่ทันเลย มาใหม่ Yes ชอนยังดูดอยู่
อมก่อน
ชอนมีหนวดเหมือนซันต้าเลยชอนเอ้ย